สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางนะคะของงวดก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะแนวทางเข้าห้าห้าเบิ้ลนะหลุด สี่ห้านะคะก่อนหลุดนะคะตัววิ่งมาเนาะ สำหรับเก้าสี่ก็มานะคะตัวเน้นตัวชอบแต่เป็นแปลงร่างนะคะตารางกำลังวันของเราก็เข้าเต็มๆนะคะก็ได้เฮ บนกันไปเนาะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันต่อเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สาม เก้า แปด หนึ่ง สองแล้วก็ศูนย์นะคะ แอดมินให้เด่นสามนะคะแล้วก็เด่นเก้านะคะ อันนี้นะคะแอดมินให้ พ่อแม่พี่น้องจับคู่ด้วยนะคะเผื่อใครชอบเนาะแต่แอดมินคำนวณมาก็เจอนะสำหรับคู่นี้นะคะ คู่นี้แอดมินคำนวณมาเจอนะสามหกเอ้ยสามเก้านะแอดมินคำนวณเจอจะเป็นตัวสามเก้านะคะสำหรับสามหกก็คือกันไว้นะคะกันหัวกันหางไว้นะคะเผื่อใครชอบนะคะอยากตามนะคะแอดมินคำนวณได้อยู่นะคะสามเก้านะคะสามเก้านี่เด่นมากเลยนะเผื่อใครชอบนะแอดมินเน้นๆให้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเนาะ สำหรับเด่นสามนะคะก็จะมี สามหนึ่ง สามสอง สาม สี่นะคะสำหรับเด่นเก้านะคะก็จะมี เก้าศูนย์นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสองนะคะ นะ เผื่อใครชอบตรงๆก็จับตรงๆนะคะแอดมินก็จะกลับให้บ้างแต่แอดมินคำนวณมาก็มีเจ็ดเก้านะไม่มีหกนะทุกคน โอ้ยเนาะสู แต่แอดมินคำนวณมามีแต่เก้านะหกไม่มีนะคะแต่ว่ากันไว้เพื่อความชัวร์นะคะ เพราะว่าสูตรที่แอดมินคำนวณมาก็เป็นตัวที่คำนวณมาเนาะไม่ได้ไปเอามาจากไหนนะคะเป็นสูตรที่ตัวเองคำนวณมาหลายสูตรแล้วก็จับตัวเลขลงให้น้อยมากนะคะเนาะ ชุดกันนะคะจะเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะ แล้วก็จะเป็น เก้าแปดนะคะ กันเบิ้ลนะคะ ก็จะมีหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้าศูนย์ศูนย์นะคะ เดี๋ยวแอดมินอันนี้ตัวแถมนะทุกคนเผื่อใครชอบนะคะแต่แอดมินก็คำนวณมาไม่เด่นเท่าไหร่นะคะ เผื่อใครชอบตามได้นะคะสามเจ็ด เนาะ สี่เก้านะคะเผื่อมาตัวเก่านะพี่น้องเอาไปด้วยเนาะเผื่อใครชอบเป็นเม็ดให้ตัวเลขน้อยมากนะคะโอกาสเข้านะคะ ยากนะคะสามแปดเนาะ แค่นี้นะคะเนาะเผื่อใครชอบนะคะ ไม่ชอบไม่ต้องตามนะคะเพราะตัวเด่นแอดมินก็มาเจาะให้แล้วอยู่นี่นะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นเก้าสามสามเก้าไปเลยนะคะแล้วก็จะเป็น เก้าสองสองเก้านะคะจะเป็นเด่นมากเลยเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะสามสองสองสามนะคะ แล้วก็จะเป็นสองหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่แล้วก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะตัวที่เด่นเนาะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า